สืบเนื่องมาจากประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้ หลังจากที่ได้มีราชกิจจานุเบกษาออกมาเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา และเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นเรื่อง Talk of the Town ประจำค่ำคืนนี้ไปซะแล้ว โดยประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายก็คงจะได้ตั้งข้อสงสัยกันว่า เกิดอะไรขึ้น เมื่อได้มีโปรดเกล้าพระราชทานยศ คุณหญิงฐานิดาสิริวชิรภักดิ์เป็นพันโทหญิง พร้อมนายทหารอีก 40 นาย พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ชั้นสัญญาบัตรจำนวน 40 นาย และว่าที่พันโทหญิง คุณหญิงฐานิดาสิริวชิรภักดิ์เป็นพันโทหญิง และสิ่งที่น่าสนใจถึงเรื่องนี้ก็คือ เมื่ออาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาได้ออกมาตั้งคำถามถึงเรื่องนี้ว่า ใครว่าพันโทหญิงคุณหญิงฐานิดาสิริวชิรภักดิ์ตั้งโดยไม่มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการ สำหรับข้อมูลเบื้องต้นของว่าที่พันโทหญิง คุณหญิงฐานิดาสิริวชิรภักดิ์นั้น เดิมทียศของเธอก็คือ พันตรีหญิงฐานิดาสิริวชิรภักดิ์ซึ่งประชาชนหลายฝ่ายก็มักจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอกันอยู่บ้าง เธอเป็นราชองครักษ์ทหารหญิงที่คอยเฝ้าดูแล และติดตามเจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัลยาณีอย่างใกล้ชิด ซึ่งเรื่องนี้ก็คงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมในวันนี้เธอถึงได้รับพระเมตตาประกาศเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ก็นับได้ว่าเป็นความเหมาะสมที่สุดแล้ว และเธอก็เป็นอีกหนึ่งราชองครักษ์ทหารหญิง ผู้มากความสามารถ และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ในวัยที่เธออายุยังน้อยอีกด้วย โดยได้มีประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายได้เข้ามาให้ความรู้เพิ่มเติมดังนี้อีกด้วยว่า คุณหญิงเป็นคำนำหน้านาม ซึ่งใช้สำหรับสตรีที่สมรสแล้ว และได้รับพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ชั้นจตุถจุลจอมเกล้าจจ ตติยจุลจอมเกล้าตจ และทุติยจุลจอมเกล้าทจ ส่วนสตรีที่ยังไม่ได้สมรสให้ใช้คำนำหน้าว่าคุณ ยกเว้นสตรีในราชตระกูลตั้งแต่ชั้นหม่อมเจ้าขึ้นไป รวมทั้งหม่อมราชวงศ์และหม่อมหลวงยังคงใช้พระนามและคำนำหน้าเดิม โดยได้มีประชาชนบางส่วน เขาก็ยังได้ตั้งข้อสังเกตถึงเรื่องนี้เอาไว้ดังนี้อีกด้วยว่า เธอเพิ่งได้รับยศพันตรีหญิงตั้งแต่ต้นปีมกราคม 2560 และเพิ่งมาได้เลื่อนยศเป็นพันโทตอนตุลาคม 2564 ในครั้งนี้ และอักษรชื่อนำหน้าของเธอนั้นไม่ได้ขึ้นต้นด้วยสอเสือหรือสอศาลา และได้เห็นในประกาศเลื่อนยศว่ามีการใส่คุณหญิงนำหน้าชื่อด้วย ยิ่งทำให้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายได้ตั้งข้อสงสัยว่า เธอไปได้เครื่องราชจุลจอมเกล้าตอนไหน เพราะที่เห็นในประกาศมีแค่ตีตาพรช้างเผือกตอนต้นปี 64 และคำนำหน้าชื่อคุณหญิง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธอนั้นแต่งงานแล้ว และนามสกุลที่ใช้อยู่นี้คือนามสกุลเดิม หรือนามสกุลสามีกันแน่ โดยได้มีการนำเอาไปเปรียบเทียบกับสมัยก่อนตอนในราชกิจจานุเบกษา เลื่อนยศท่านผู้หญิงสินีนาฏเป็นพลตรีและในตอนนั้นเธอก็ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่งงานด้วยเช่นเดียวกันและทำไมถึงใช้คำว่าท่านผู้หญิงได้ และหลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ก็ได้มีประกาศเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งจากท่านผู้หญิงให้เป็นเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นแค่เพียงการตั้งข้อสงสัยจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายเพียงเท่านั้นเพราะจากหลักการคำนำหน้าชื่อในประเทศไทยที่แท้จริงแล้วนั้นน่าจะอยู่ที่ความพึงพอใจ และก็คงไม่มีหลักเกณฑ์อะไรที่แน่นอนตายตัวอยู่แล้ว และสำหรับอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้ หลังจากการออกมาประกาศกร้าวอยู่ต่อแบบยาวๆอีก5ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางโดยในวันนี้ทางคุณรังสิมันต์โรมเขาก็ไม่พลาดที่จะได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ได้อย่างดุเดือดและเผ็ดร้อน เพดานหนี้ก็ขอขยายเงินกู้ก็ ขอเพิ่มเวลายังจะมาขออีกสำนึกบ้างไหม7ปีที่ผ่านไปทำอะไรลงไปบ้างผมเองรู้สึกหมดหวังกับสติปัญญาของพลเอกประยุทธ์ไปนานแล้วเคยหวังว่าแม้เขาจะไม่มีสติปัญญาแต่ก็น่าจะพอมีสำนึกบ้างแต่ก็ไม่เลยเวลา7ปีที่ผ่านมาทำประเทศถดถอยไปไกลสุดกู่ประเทศเสียโอกาสประชาชนขาดรายได้เอกชนหนี้ท่วมทุจริตขายตั๋วกันทุกวงการประชาชนประท้วงเต็มไปหมดก็ไม่นำพาสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เอามาโหนกันจนเป็นที่คอรหาทั้งบ้านทั้งเมืองยังจะหน้าด้านมาขอเวลาอีกหรือเอาแบบนี้แล้วกันถ้าอยากได้เวลาบริหารประเทศเพิ่มจริงๆพลเอกประยุทธ์ก็ควรตั้งพรรคการเมืองแล้วเสนอตัวเองลงเลือกตั้งแข่งขันกันตรงๆอย่างน้อยก็มาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนเสียบ้างแล้วให้ประชาชนตัดสินกันไปว่าควรเอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาบริหารบ้านเมืองต่ออีกไหมอันนี้เสนอด้วยความจริงใจนะครับเพราะดูๆแล้วเผลอๆพรรคที่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์รอบที่ผ่านมารอบนี้เขาจะไม่เสนอชื่อเหมือนเดิมแล้วนะครับ โดยประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายต่างก็ไม่รอช้าได้เข้ามาร่วมวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันอย่างล้นหลามดังนี้ จะอยู่สร้างหนี้ต่อไปไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมเลย ที่ผ่านๆมามีแต่ลอกและเคลมผลงานคนอื่นทำแล้วก็เจ๊งรีบออกไปเถอะ ตลอดเวลา7ปีที่ผ่านมาพลิกได้อย่างเดียวคือลิ้นพลิกอยู่นั่นแหละ พูดขนาดนี้รู้เลยเลือกตั้งสมัยหน้าใครจะได้เป็นนายกวางไว้เรียบร้อยแล้วต้องทนกันต่อไปหรือต้องเดินออกนอกประเทศเป็นผู้อพยพดีใครเชื่อว่าทำได้ก็อวยกันไปนะคะส่วนกระผมไม่เห็นความเป็นไปได้เห็นแต่ว่ามันจะล่มจมถ้าอยากจะพลิกโฉมประเทศไทยจริงๆอันดับแรกคุณประยุทธ์จะต้องออกไปก่อน และอย่าเสนอมาเป็นนายกอีกเพราะเท่าที่ผ่านมาท่านก็ไม่ได้รักษาคำพูดและยังพาประเทศชาติดำดิ่งได้ขนาดนี้ทุกวันนี้ก็ไม่ได้กลับไปจุดเดิมตามที่ลุงต้องการอยู่แล้วนี่เพราะมันเละเทะไม่เหลือจุดเดิมให้กลับแล้วจะ มาขอ5 ปีอะไรอีก ในความจริงแล้วถ้าท่านทำดีมีผลงานอยู่แล้วไม่ต้องขอหรอกใครๆก็อยากให้อยู่คิดแล้วย้อนหาคำตอบเอาเองมั่งนะขอในสิ่งที่เขาไม่อยากให้เขาเรียกว่าอะไร ซึ่งเรียกได้ว่าแต่ละคำวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นดุเดือดและร้อนแรงไม่แพ้กันและสำหรับการออกมาขออยู่ต่ออีก5 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในครั้งนี้นั้นก็ยิ่งแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนถึงความไม่พอใจและความตึงเครียดจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายเป็นอย่างมากเพราะจากผลงานที่ผ่านมาและการบริหารงานที่ล้มเหลวของเขาได้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาประชาชนชาวไทยแล้วว่า ท่านสมควรจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้หรือว่าประชาชนชาวไทยจะไม่มีสิทธิ์เลือก ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปแบบอย่ากระพริบตาและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้